เอาละครับขอกราบสวัสดี รอบที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่มีอะไรหรอกผมแค่ชอบเลขเก้า <laughs> ทุยไม่ใช่ คลิป คลิปหกปะไม่ก็คลิปห้า อืมผมมาเล่น Minecraft แล้ววันนี้ โอเค วันนี้ผมมีการบ้านต้องทำเยอะเลยผมต้องรีบอัดละ เพราะฉะนั้นเข้าเซิร์ฟเวอร์ครับ ผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟเวอร์มาประมาณเก้าปีแล้ว ก็บอกอยู่ไงว่าผมชอบเลขเก้า เพราะว่า มันยั่งยืน เก้าหมายความว่าก้าวหน้าเอ้ยเข้าเร็วจัง คลิก to join แมวอ่ะมันไม่ใช่บัตเตอร์แบร์ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่ะค้างอ๋อ โอ้ยคนจะใช้ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยหวัสดีพี่พี่ฟันดาบเก่งมากอ่ะ เอ้ยสู้เลยอ้าว บอกว่าไม่มีเวลาผมจะเข้าไปแล้ว เอาสกอปปิด ผมแต่ง skin ดีมผมก็ต้องเทพเหมือน Dream มีใครรู้จัก Dream บ้าง ผู้เล่น Minecraft ที่เก่งพอสมควร เฮ้ยแหลก เขาว่ากันว่าความแหลกจะนำโชคเรา เพราะว่าความแหลก เคยเห็นไหมอ่ะอันนี้ถามส่วนตัวนะเคยเห็นไหมยูทูบเบอร์ที่เวลาตกโลกแล้วมันแหลก แล้วเขาก็กลับมาได้ แหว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 แน่จริงก็ยิงมาให้โดนดิ เออเออเฮ้ยโดน ใครอยู่ ใคร ใครมาตีจากด้านหลังผมผมไม่ยอมนะผม ผมไม่มีดาบเหล็กช่วยด้วย ขี้เกียจค้าไปไม่เอาดีกว่าเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรมีอะไรใต้เนี้ย เฮ้ยทางลับ ผมไม่อยากแอคเสียงมาเท่าไหร่ ยิ่งแอคมันยิ่งดู น่าเกลียด แค่นั้นแหละ ใครเอา jump boost มาเนี่ย เอฟเฟกต์ อย่างไม่ดีเลยใครใครมายิงธนูผม เมื่อกี้ เดี๋ยวผมไม่มีแอปตัดต่อผมตัดต่อไม่ได้ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าใครฆ่าผมเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นก็ มาที่เดิมเฮ้ยใครมาวางบล็อกตรงนี้เนี่ยแล้วใครสั่งสอนให้มันวางถามก่อน เออไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยฝั่งนู้นมันมีดาบเพชร แล้วผมก็เล่นไม้ครับ ตายละ โอ้ เฮ้ยผมจะทำกับดัก what โอเคผม ผม ผมจะไม่หัวร้อน แค่นั้นแหละ ผมอัดกี่นาทีแล้วสามนาทีสิบสี่วิเร็วมาก เราต้องรอๆไปหวัดดีเพื่อน โอ้ slow falling หาย เพื่อนเดี๋ยวต่อให้ แล้วต้องขุด เอ้าโอ้ยที่ผมทำกับดักไว้เพื่อนผมตก มา เราจะทำที่หลบธนูไว้ ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ทำอีก โอ้ย พูดไม่ทันขาดคำผมต้องหลบแล้ว เลือดผมน้อยมาก แล้วผมก็หวาดระแวง ลากไปอยู่ข้างบน แล้วผมก็จะเตรียมขุด หุยหุย ห่วย ขุด ลงไปเลย มันลงไหมเนี่ย ขอดูหน่อย ฮ่าฮ่ามัน มันตายไปแล้ว ดูจากซ้ายบน มันจะมีข้อความขึ้นอยู่ อู้ เกือบแล้ว เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว ทุกคนใกล้ถึงแล้ว ผมว่าจะไม่มีคนมา ยิงผมนะ ผมถึงแล้ว ผมถึงแล้ว เบาๆไว้เบาๆไว้ เฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ข้างหลังอ๋อ jump pad เฮ้ย มันมาแล้ว ตายละ ผมเพ่น อู้ diamond ไม่ มันไม่ใช่เวลา เอ้า jump pad ไม่ขึ้นอีก ว้าตายละ เขายังไม่เห็นผม เขายังไม่เห็นผม เอาตายละ ผมจะกระโดดไปยังไง จะไม่มีคนดักหน้าใช่ไหม <laughs> ปากลัวพลาดเอง ไม่หรอกไม่มีคนดักหน้าหรอกครับ ปากลัวพลาด จุดหมายของคลิปนี้คือต้องฆ่าสองคนให้ได้เมื่อกี้ตกโลกไปแล้วหนึ่ง นะคะสั่งสอนมาวางพิสตันตรงนี้เนี่ย เฮ้ยระวังระวังทุกคนเฮ้ยเพื่อนมันบังมุมมองเรารู้ไหม โอ้ย เฮ้ย Yes sir. อู้ fuck you man. เฮ้ยสีอะไรสีแดงโอเค เอ้าโดนอีก Let's go ในนี้มีอะไรอ่ะ โอ้ทำไมผมไม่หยิบมาตั้งแต่แรก เครียด เครียดเลยเนี่ย มี enchant ให้ด้วย Efficiency ห้า Efficiency ไม่ใช่ Efficiency Unbreaking สอง เอ้ย Unbreaking สาม ยังแรง เฮ้ย ตรงนั้นใครอ่ะ เฮ้ย พี่เล่น Minecraft เก่งเนาะ อืม ลงไปเลย ได้ไหมครับ เก่งนักนะ โอ้ย แฮ่ อุ้ย ปิดกัน ขุดซิ่ง ภาคห้า เอ้ย มีทั้งภาคหนึ่ง ภาคสอง ภาคสาม ภาคสี่ ภาคห้า เฮ้ย ยิงไม่เคยโดนเลย เห็นเราไหม เห็นเราไหม ฮะ มีไอเทม เอ็ม แอล จี ไหม ไม่มี อะ เฮ้ย Effect Thorns แล้วว่า ไม่โดน ไม่โดน เบอร์ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมฆ่าสองคนแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ย ไม่ใช่ อืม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  ผมขอเล่นสนุกสัก ตอนนี้เจ็ดนาที ผมจะเอาสัก กี่นาทีดี คลิปสั้นคนดูเยอะ คลิปยาวคนดูน้อย เพราะคลิปยาวคนขี้เกียจดู ผมรู้ ผมเป็นยูทูบเบอร์ต้องรู้ มาดิ จุบ จุบ ฮ่า ผมไม่ไปละ อิช เขาไปเอาเพชรมาจากแท่นบูชาเพชรตรงนั้นแน่เลย คุณเห็นเมื่อกี้ไหมที่ผมเพ่นไปตอนเกือบต้นต้นคลิปอะ เฮ้ย ใครต่อบล็อกไปไหนอะ ไม่ดูแฮะ เอ้า <laughs> ไม่มีอะไรหรอกผมก็ เฮ้ย สลามอ๋อทุบไม่ได้ อ๋อ เฮ้ย โอเค ไม่โดน damage เออ ผมจะลองขึ้นไปข้างบนดู อ้าว จุดสูงสุดละ งั้นขึ้นมานี่อ่ะ อืม ทางนี้ดูเหมือนจะปลอดภัย เฮ้ย เสียงอะไร iron golem เหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย ทางนี้ปลอดภัยจริง เฮ้ย มีคนยิงธนูตรงนั้นอ่ะ จึบ กระโดด ปลากลัว เก่งใช่ไหม ไม่ใช่ผมปลากลัวไม่เก่ง และนี่ก็เป็นการปากลัวครั้งแรกของผม อยู่ไหนอะ มาอยู่ไหนอะเฮ้ย มาแล้วเหรอ นายเห็นไหมอะว่าเรายิงธนูจากข้างบนอะ นั่นนายก็ไม่เห็นด้วยนะ โอเค ผมอะไรไม่เห็นมัน เพราะว่า ยิงไม่โดน เอาผมแพ้ ผมว่าผมแพ้ ไม่เป็นไร เบอร์ Bruh, what is this, man? I will do this. <laughs> Bye bye server. โอเคครับพี่ไม่มีเพียงเท่านี้อีกแล้ว bye bye ผมก็แค่มาเล่นๆเฉยๆอะทำไมโลโก้มันใหญ่จัง เอาเป็นว่าคลิปนี้มีเท่านี้แล้วกันนะ bye bye เอ้ย ไม่มีเพื่อนเลย ไป add friend ใครดี bye ละ bye